สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิวเรื่อง Sisu เฒ่ามหากาฬภาคที่สอง เรื่องนี้นี่ ภาคแรกนี่ มีโอกาสได้ไปดูในโรงนะ ภาคสองก็อยากดูอยู่ในช่วงนั้นพอดีมาเข้าในช่วงเกี่ยวข้าว ก็เลยไปดู และตอนนี้ช่องทางธรรมชาติพอดีมานะก็เลยได้ดู นะแล้วก็ชัดเจ๋วด้วยนะครับ จะจะรอตอนมันออก ทางสตรีมมิ่งนี่คงไม่ไหว อยากจะดูบอกตรง นะ และเรื่องนี้นี่ ดูแบบไม่พากย์ไทยก็ยังได้เลยนะความจริง หนังเรื่องนี้ เพราะว่ามันพูดน้อยมาก ดูซับไทยยังยังสบายเลยผมว่าหนังเรื่องนี้ แล้วเฒ่าเนี่ย พระเอกเนี่ย ไม่มีบทพูดเลย เออไม่พูดสักคำ มีแต่ตีสีหน้า จ้องกัน สตีเฟนแลงที่มาเป็นตัวร้ายภาคนี้ ก็พูดน้อยเหมือนกัน นะพูดน้อย แต่ก็มีบทพูดเพราะมันต้องสนทนา นะมันต้องเรียกกำลังเสริมต้องสนทนากับ ผู้ว่าจ้าง นะ หนังเรื่องนี้ ต่อจากภาคหนึ่งเลย นะครับหลังจาก ขุดทอง แล้วก็ถล่ม เอ่อพวก พวกนาซีนะที่ กำลังจะกลับพูดง่ายๆเพราะเขาประกาศ หยุดสงครามใช่ไหมเขาประกาศ เฮ้ยว่าหยุดยิง นะ ฮิตเลอร์ยอมแพ้นาซีล่มสลายกำลังจะกลับ นะครับ และเขาก็ขุดทอง และพวกนั้นก็มาอยากได้ทองเขา เขาก็จัดการเรียบทั้งกองทัพคนเดียว เหมือนแลมโบ้เลยนะ หลังจากนั้นทองนั้นเขาเอามาซื้อรถดีเนาะ เออเอามาซื้อรถแล้วก็กลับบ้าน นะกลับบ้าน รื้อไม้บ้าน ทำไมถึงรื้อ เพราะว่า ลูกกับเมียเขา ถูกฆ่าตาย ตอนแรกเราไม่รู้ ว่าเฮ้ยถูกฆ่ายังไง นะ แล้วก็เขาก็รื้อบ้าน ขนขึ้นรถ เราเพิ่งรู้จุดประสงค์ว่าเฮ้ยเขาซื้อรถเพราะอะไร นะว่าเฮ้ยมีลูกเมียเขาตายนะ นะแล้วเขาก็ออกจากกองทัพเพราะลูกเมียเขาเสียชีวิต นะครับเพราะไม่ได้อยู่ปกป้องพูดง่ายๆอันนี้จากบทสนทนาที่ไอ้ผู้พันมัน พลาดไม่ฟังนะครับ เขาก็รื้อไม้ ขนกลับฟินแลนด์เพราะหนังเรื่องนี้เป็นหนังฟินแลนด์นะครับ ขนกลับฟินแลนด์ แต่ว่า ผลพวงจากภาคที่แล้วที่เขาถล่ม กองทัพของฮิตเลอร์นี่กองทัพ หน่วยหนึ่งพูดง่ายๆ ผลพวงนั้นนี่ ทำให้เบื้องบนของ นาซีเนี่ย ส่งคนมาจัดการ ซึ่ง ไปหาคนที่ อยู่เคยแบบอยู่หน่วยเดียวกัน เคยฟาดฟันกันเป็นศัตรูกันมาก่อน นะ อยู่ในคุก ก็คือสตีเฟนแลง ปล่อยออกมานี่โอ้โหตอนปล่อยที่ผมเผ้ายาว ให้ไปจัดการ เนื้อเรื่องมีแค่นี้ นอกนั้น อารัมภบทสั้นๆตัวนี้นี่ ประมาณสิบนาทีนี่แหละ หลังจากนั้นยาวๆเลยนี่เป็น ฉากแอคชั่นอย่างเดียวเลย นะ เป็นแอคชั่นก็เป็นช่วงๆนะ เขารู้ว่ามันจะกลับฟินแลนด์ใช่ไหมเขาก็มาดักรอเลย มาดักรอแล้วไอ้พวกนาซี หน่วยเอามาก่อนเลยหน่วยหนึ่ง โดนพระเอกจัดการ นะอันนี้อยู่ในตัวอย่างแล้ว รอบที่สอง ในถนน ในเส้นทางนี่ ใช้โมไซค์ ก็โอ้โหมันฉากนี้มัน ในฉากแอคชั่นภาคที่เป็นถนนเนี่ยผมคิดถึงเรื่อง Mad Max เลย นะ ภาคที่สองอ่ะชื่ออะไรนี่แหละรถอะไรสักอย่างจำไม่ได้นะ แต่มันนานมากแล้วหนัง Mad Max นี่ก็ไม่ได้ดูนาน ต่อสู้บนท้องถนนในยุค โลกา ในยุคโลกล่มสลายอ่ะ โอ้สนุกมาก ถึงมันจะไม่ใหญ่เท่าก็เถอะ แต่มันมันให้อารมณ์นั้น เพราะเราเห็นรถแบบสไตล์เก่าๆนะและได้เห็นไอเดียของเฒ่ามหากาฬเนี่ย นะชิซูเนี่ย ยังไม่รู้ชื่อเฒ่าคนนี้เลย นะว่าเขาชื่ออะไร แล้ว ตอนที่สามปะทะกับเครื่องบินมาเนี่ย โอ้โหดูที่รถบรรทุกนี่สู้กับเครื่องบิน เราจินตนาการภาพไม่ออกเลยว่ามันจะสู้ยังไงใช่ไหมแต่ <laughs> สู้ได้พี่น้อง สู้ได้ แล้วก็สู้ได้ เฮ้ยคิดได้เลย เออมัน มันใช่ได้เออมันใช่ ใช้วิธีนี้ได้พูดง่ายๆสู้กับเครื่องบิน เครื่องบินมาสองสามลำเรียบร้อย เสร็จเขา หลังจากนั้น รถถังพี่น้อง เราเคยเห็นรถถังไป บุกตะลุยชนบ้านเมืองโน่นนี่นั่นแต่เรายังไม่เคยเห็นรถถังบิน เรื่องนี้รถถังบิน เออและก็ make sense ด้วย เป็นไปได้ อืม หลังจากนั้นได้ดูบนรถไฟ รถไฟเนี่ย มันค่อนข้างจะ โอ้โหเป็นฉากที่สะใจพูดง่ายๆ ตอนจบนะ ได้ดูแบบสะใจแล้วเราได้เห็นขีปนาวุธ ใหญ่ๆเนี่ย ทีแรกผมคิดมันจะยิงยังไงวะ เออ แล้วมันก็ยิงได้มันมันกดอะไรของมันยังจำไม่ได้นะ แล้วยิงยิงเนี่ยยิง ยิงใส่รถไฟ เออได้เฉยเลย สนุกแล้วก็กลับถึงฟินแลนด์ นะ ก็ไม่รู้ว่า ถ้าภาคสามเขาจะ ทำอีกเนี่ย ไม่น่าจะได้แล้วนะไม่น่าจะให้มันไปบู๊กับใครได้แล้ว แต่สิ่งที่เราเห็นได้คือ เฒ่าคนนี้โคตรอึด แผลต่างๆถ้าเป็นคนทั่วไปนี่เลือดน่าจะหมดตัวแล้ว แต่เขาไม่เป็นไรแถมยัง ฉากหนึ่ง ที่เราเห็น เขา ซ่อนมีดไว้ในตัว มีดเราเห็นที่เขากัดเอาด้ามออก เฮ้ยมันกัดทำอะไรวะแล้วเขาก็ตัดไป พอถึงเวลานึงเขารู้ว่าเขาจะโดนจับ นะเราก็เห็นเขากัดด้ามมีดที่เป็นไม้นะ พอเห็นเวลาเขาใช้พี่น้องโอ้โห เขาซ่อนเอาไว้ในขาครับ เสียบลงไปในขาให้มันสุดเนอะ เสร็จแล้วก็ดึงออกมา ออกมาใช้ เพราะรู้ว่าฉันต้องถูกจับแน่ ต้องหาอาวุธไว้เสียบลงไปในขาเลย โอ้โหสุดยอด ซิสู้ ซิสู้ <laughs> พูดถึงเหมือนกันเออจะสู้นั่นแหละ แต่ในภาษาของซิสู้นี่มันเป็นหมายถึงว่า เอ่อคนที่มีเกียรติยศ ผ่านเกียรติ ถูกเชิดชู นะ และนี่ซิสู้เฒ่ามหากาฬเนี่ยก็คือ หนึ่งในคนนั้น อีกคนหนึ่งเนี่ย ก็เป็นวีรบุรุษสงครามเหมือนกันแต่ว่า ทำผิดอะไรสักอย่างน่าจะไปทำกับลูกเมียของพระเอกนี่แหละ นะก็เลยถูกจับ แล้วก็เอาเท่าสองเท่ามาปะทะกัน อย่างมัน นะครับ ถ้าให้คะแนนเรื่องนี้นะ ภาคแรกผมรู้สึกว่าผมจะให้เต็มสิบด้วย ภาคนี้โอ้โหผมไม่น่าให้ภาคแรกเต็มสิบเลย เพราะภาคนี้อยากให้เยอะกว่าเดิม สิบเอ็ดไหมเออ ก็เต็มสิบเหมือนเดิมเลยนะ สิบเต็มสิบพี่น้อง ถ้ามีโอกาสดูเลย ดูซาวด์แทร็กเลยก็ได้ เพราะมันแทบจะไม่พูดอะไรเลย รู้เรื่องถึงดูหนังใบ้ก็รู้เรื่อง ให้มันระเบิดตูมตามออกมา ไปดูในเธคในผับยังรู้เรื่องเลยผมบอกตรงนะ ปล่อยให้เขาเล่นไปเสียงดูหนังเรื่องนี้ไปนี่ รู้เรื่องครับ เพราะมันพูดน้อยและใช้ภาษา ใช้งานด้านภาพ อธิบายอย่างเดียวเลย และชื่อมัน Road to Revenge เนี่ย ถนนแห่งการล้างแค้น และมันอยู่ในเส้นทางเหมือนกับหนัง road movie เลย เดินทางกลับบ้านพูดง่ายๆเพียงแต่เส้นทางเดินของเขามีอุปสรรคแค่นั้นเอง สนุกมัน ใครมีโอกาสอย่าพลาดเด็ดขาดหนังเรื่องนี้นะครับ แต่เสียดายนะ รู้สึกว่ามันเจ๊งนะครับ ภาคสองเนี่ย ก็มันไม่ค่อยโปรโมทนะ ก็ภาคแรกมันไม่ค่อยโปรโมทแล้วมันดังไง เขาคิดว่าเฮ้ยภาคนี้ก็น่าจะทำเหมือนเดิมนะกระแสเดิม ไม่ต้องโปรโมทอะไรมาก เดี๋ยวมันก็ดังขึ้นมาเอง มันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิ ในช่วงนี้มันฉายชนกับอะไรอะซูโทเปียอย่างเงี้ย มันจะฉายมันจะได้ยังไงนะ มาเมืองไทยก็ชนกับข้างบ้านอีก แถมอวตารอีกต่อ โอ้โห ใครจะไปดูไอ้เฒ่ามหากาฬนะเออ ยังไงก็แนะนำให้ไปดูนะครับ สิบเต็มสิบจากฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิง คิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฤทธิ์ ภูไทใจบันเทิงด้วย สวัสดีครับ